ฮัลโหลสวัสดีกันยามเย็นๆนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้ นี่ เราเตรียมส่งไม้แล้วนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้ส่งอ่า ฉะเชิงเทรานะคะ ชุดนี้นะคะ เต็มคันรถเลยนะคะ คือน้ำหนัก เหลือให้แค่ น้ำหนักเหลือให้แค่คนงานนะคะ ลูกค้า คนงานขึ้นไปนะคะ คือ น้ำหนักพอดีเลยนะคะสำหรับคนงานขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะ เอาไม้ลงให้เฮียเขานะคะ เต็มคันรถเลยนะคะสำหรับไม้ชุดนี้นะคะ อ่าแล้วก็ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็จะมารีดกัน เอาไม้ชุดนี้นะคะ คือหน้าหกนะคะ ลูกค้าหน้าหกเป็นสักสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ หน้าหกนะคะนี่นะคะ หน้าหก หนาๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะ ชุดนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมดสี่ตรงนี้นะคะ สี่ตรงนี้คือเก้ายกกว่าๆนะคะ ลูกค้านะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ คงต้องเอาขึ้นรถกระบะนะคะ ลูกค้าขึ้นรถกระบะเพื่อที่จะเอาไปลงรีดของเรานะคะ เข้าไปลงรีดให้ได้หน่อยหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่า พี่เขาเร่งมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเคลียร์รีดก่อนนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ เคลียร์รีดก่อนแล้วก็ ก็จะมี เอ่อ ไม้หน้าสามด้วยนะคะ ไม้หน้าสามของพี่แกนะคะนี่นะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเช็คเข้ากองแล้วก็เข้ากองเสร็จแล้วก็เช็คนะคะ ลูกค้า เข้าตรงนะคะ แล้วก็เช็ค เพราะไม้เรามัน มันเยอะมากนะลูกค้ามันไม่ได้เข้าตรงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่านิชาจะเคลียร์เข้าตรงนะคะ พรุ่งนี้นิชาไม่ได้ไปส่งลูกค้านะคะ ให้แฟนไปแล้วก็นิชาจะเคลียร์ ที่ร้านเนาะแล้วก็จะเคลียร์ไม้ขาย อันนี้จะเป็น ประดู่แดงแล้วก็มีมะค่าปนด้วยนะคะสามไม้นี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพรุ่งนี้นิชาจะเหมา จัดรายการจัดโปรเหมากันถูกๆเลยนะคะ ลูกค้านะ พรุ่งนี้จะต้องจัดจัดเรียงนะคะ เพราะว่ามันจะมี มันจะมีล็อกนี้เข้าไปอยู่ด้วยนะคะพรุ่งนี้นะคะล็อกนี้นะคะ เป็นเป็นพื้นกระเทยนะคะ มีไม้แดงไม้ดู่แล้วก็ไม้มะค่าเป็นพื้นกระเทยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาจัด โปรถูกๆกันนะคะ ลูกค้านะ อันนี้ไม้นะคะ ชุดนี้จะเป็นพื้นตะแบกซึ่ง ซึ่งน้ำหนักเกินพิกัดนะคะ วันนี้คือเราไม่สามารถขึ้นไปให้เฮียเขาได้นะคะ นี่นะคะ ขึ้นไม่ได้ต้องรองวดหน้านะคะ ลูกค้าดูนะคะ มีชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะคะ ที่ขึ้นขึ้นให้เฮียไม่ได้ มีชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้นะคะ ไม่เต็งชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนู้นนะคะ ที่เป็นสีสีอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่นิชาฉีด สีไว้นะคะ ลูกค้า อันนี้คือไม่สามารถไปส่งลูกค้าได้ณตรงนี้นะคะ เพราะว่าน้ำหนักเกินนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คอยไปส่งให้เฮียเขางวดหน้านะคะ งวดหน้า เดี๋ยวเผื่อเฮียเขาจะสั่งนู่นนี่นั่นอีกนะคะ ลูกค้า ถ้าส่งงวดหน้านี่เราก็จะไม่ได้เก็บค่าค่าขนส่งนะคะ ลูกค้า จะไม่ได้เก็บค่าขนส่งเพราะว่าเราเก็บแค่งวดนี้ อย่างเงี้ยนะคะ แบบอย่างเนี้ยอย่างเฮียเอาไปเนี่ยเราก็เก็บ แล้วก็เอ่อ